คออะไรอ่ะแม่
ไหนที่คอคืออะไรที่คอคืออะไร
อันนี้เป็นเทนเซอริงครับ
คืออะไรครับพี่เป็นคลื่นสื่อสารเหรอ
ก็คือเป็น ใช่ครับเป็นลวดทองแดงที่
หนูใส่ได้ไหม
นำมาขดมาขดแล้วก็ทำเป็นคลื่นนี่ครับ
อุ้ยกลัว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 
ใส่ได้ อันนี้มันเป็น เทคโนโลยีของต่างดาวเหมือนกัน นี่ไหมฮะ
จริงปะเนี่ย
ลึกล้ำไหมครับ
อุ้ยกลัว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 
ไม่มีอะไรหรอกครับก็คือ มันป้องกันประจุพลังงานลบอย่างเช่นโทรศัพท์มือถือคลื่นไฟฟ้าอะไรเงี้ย
ประจุลบออกไป
อ่า
แล้วถ้าหนูออกไปข้างนอกแล้วเวลาฟ้าผ่าหนูโดนไหม
ก็โดนก็โดน
ก็คือเอาง่ายๆเลย
เอาอะไรอะคืนไปดิ
คือ สายล่อฟ้าดีๆนี่เอง
คืนไปดิ
เราก็ใส่อยู่ในบ้านเนี่ยเราไม่ต้องใส่ออกไปข้างนอก
พี่แต่หนูถามพี่นิดนึงสิว่าเรื่องมนุษย์ต่างดาวเรื่อง
อ๋อ
UFO เนี่ยพี่เคยเห็นแบบว่ามาทั้งหมดกี่ครั้งแล้วอะ
ครับ นับไม่ถ้วนครับเป็นร้อยมั้ง
จริงหรือป่ะ
สามสิบปีที่ผ่านมา
พี่อะไรที่ตื่นเต้นที่สุด
ตื่นเต้นที่สุดคือที่ถ่ายคลิปได้เนี่ยก็คือที่อ่างเก็บน้ำทรายทองนครนายกไปกับคนไม่เชื่ออีกหกสิบคน
อ่ะ พี่เห็นแต่ในประเทศไทยอย่างเดียวเหรอหรือเห็นที่ต่างประเทศด้วย
ต่างประเทศก็เห็นครับเคยลองมาที่ลองมามีเยอรมันมี ญี่ปุ่น มีบาหลี
อ่า
ที่ลองนะครับลองสื่อสารแล้วลองให้มาบินกับชาวแก๊งดูเงี้ยอ่าแล้วก็เราก็จะใช้แอปพลิเคชันตรวจเครื่องบินตรวจดาวเทียมเปิดตลอดเวลาว่าเช็ค flight radar เช็คอะไรเงี้ยครับให้
แล้วมันไม่คลื่นมันไม่ไปกวนกับเครื่องบินเหรอคะ
คือไม่กวนครับเพราะว่าเขามีรังสีที่เขาเรียกว่าเป็นเหมือนไมโครเวฟอ่ะก็คือในการอำพรางตัวอาจจะฟอร์มเป็นเมฆก็มีอาจจะฟอร์มเป็นลักษณะ ในกรุงเทพเนี่ยมี ติดประมาณไม่รู้กี่ครั้งแล้วที่มันคล้ายๆลูกโป่งเห็นไหมครับที่มันเป็นคลิปแบบขยุกขยุยบินดำๆแล้วก็โผล่หัวโผล่มีไฟมีอะไรเงี้ยคนถ่ายได้ตรงตึกใบหยกตึกรางน้ำอะไรเต็มเลยครับก็คืออันเนี้ยเป็นของพวกอาร์คทูเรียนก็มาจากดาวอาร์คทูรัสก็คือ
อืมอืม อืม
มันลอยอยู่บนนั้นสองเดือน
มันลอยไปลอยมาในระยะเวลาที่แตกต่างกัน
อืม
คือ
แล้วแต่คนจะเห็น
เดี๋ยววันนี้โผล่มาให้คนนี้เจอวันนี้โผล่มาให้กลุ่มนี้เจอวันนี้แล้วคลิปถูกถ่ายคนละเวลาคนละสถานที่แล้วก็คลิปจะถูกส่งมากองรวมอยู่ที่ผมกับพี่พีทเนี่ยเยอะมาก
อืม อืม
พี่เคยถามไหมว่าเขามาทำไมเขา
มนุษย์ต่างดาวฝ่ายดีเรียกว่าฝ่ายแสงมาเตือนภัยพิบัติ
ค่ะ
มาเตือนว่าจะเกิดอะไรในอนาคตถ้าเราตื่นรู้เราจะรอดพ้นหรือเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยปลอดภัยในวันที่แผ่นดินไหวน้ำท่วม
ค่ะ
สงครามเขาจะมีที่ให้เราพวกกลุ่มเราที่เชื่อเรื่องนี้ไปอยู่ไป
ค่ะ
อ่ะแล้วภัยพิบัติที่ผ่านมาพวกแผ่นดินไหวที่เมืองไทยอะไรเงี้ยเขามีเตือนไหม
พี่อยู่พี่อยู่หลับสบายอยู่นครพนมไม่มีไหวไม่มีแอะอะ
เพราะว่าเรารู้ก่อน
เหมือนกับว่าเขาจูนคนในระบบเนี่ยให้ออกไปอยู่ในที่ที่อื่น
อ๋อเราไม่จำเป็นต้องรู้แต่ว่ามันจะมีอะไรสื่อเราว่าเราจะไปที่นั่น
ใช่มันจะมีอะไร ใช่
อ๋อ
เรื่องมนุษย์ต่างดาวกับเรื่องแบบว่า UFO เนี่ยก็คือต้องใช้เวลาในการศึกษาและประมวลแล้วก็ต้องทำสถิติแล้วเป็นความเชื่อของแบบว่าแต่ละบุคคลและความชำนาญของแต่ละบุคคลนะคะ
ถูกต้องครับ ครับ
ใครไม่เชื่อก็ลองพี่ทอฟฟี่บอกแล้วพาหกสิบคนไปดูปรากฏว่าเห็นร่วมกันแล้วก็ค่อยว่าอย่างงี้ป่ะ
ก็คือถ่ายติดในมือถือเลยเป็นลำ